หลังการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณเขาถวายพระเพลิงวัดพระแท่นดงรังปัจจุบัน ต่อมาได้มีการแจกจ่ายพระบรมสารีริกธาตุให้แก่กษัตริย์แห่งแปดเมืองใหญ่ในสมัยพุทธกาลให้ได้อัญเชิญไปประดิษฐานยังสถูปในดินแดนของตน และนี่คือพระธาตุขามแก่น ตามตำนานได้เล่าไว้ว่า หลังการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุในปีพศที่ ยี่สิบห้า ได้มีกษัตริย์แห่งเมืองโมรีอันตั้งอยู่ในเขตแดนของกัมพูชาปัจจุบัน ได้เดินทางมาขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแต่ล่าช้าเกินไป แต่เหล่าพราหมณ์ก็ได้มอบเศษฝุ่นเถ้ากระดูกจากวันถวายพระเพลิงมาให้แทนที่เรียกว่าพระอังคารธาตุซึ่งท่านก็เป็นปราบปลื้มปิติดีใจและยังทราบข่าวว่าเพลานี้พระมหากัสสปะเถระพร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ได้นำพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกไปยังภูกำพร้าเพื่อสร้างสถานที่ประดิษฐานพร้อมด้วยกษัตริย์ห้าพระองค์ในดินแดนแถบนั้น เจ้านครโมรีพร้อมด้วยเสนาอำมาตย์ก็มีความเห็นชอบที่จะนำพระอังคารธาตุในการครอบครองนี้ไปร่วมบรรจุประดิษฐานไว้ยังภูกำพร้าเช่นเดียวกันกับพระอุรังคธาตุทั้งนี้ก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของบุญกุศลใหญ่และเพื่อเป็นสัมพันธไมตรีระหว่างแคว้นจึงได้จัดกระบวนเดินทางเปลี่ยนเส้นทางไปยังภูกำพร้าอันตั้งอยู่ในจังหวัดนครพนมปัจจุบันพร้อมด้วยพระเถระเจ้าคณะเก้าองค์ร่วมเดินทางไปด้วย เมื่อมาหยุดพักแรมยังสถานที่แห่งหนึ่งอันตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่นปัจจุบันพระองค์ได้วางพระอบพระอังคารธาตุไว้บนต้นมะขามใหญ่ต้นหนึ่งที่ตายต้นแล้วใกล้ที่ประทับตอนนั้นเหลือแค่เพียงแก่น โดยให้ทหารเฝ้ายามเอาไว้ พอรุ่งเช้าก็เดินทางกันต่อเมื่อไปถึงยังที่ตั้งของภูกำพร้าก็พบว่าบัดนี้พระธาตุบรรจุพระอุรังคธาตุได้สร้างแล้วเสร็จหมดแล้วนั่นก็คือองค์พระธาตุพนมที่เรารู้จักกันในปัจจุบันเมื่อเป็นเช่นนั้นจึงตัดสินใจใหม่ว่าจะนำพระอังคารธาตุไปสร้างพระเจดีย์บรรจุไว้ในนครโมรีของตน คณะเดินทางจึงได้วกกลับผ่านมายังจุดที่เคยพักแรมอันเป็นที่ตั้งของต้นมะขามใหญ่ที่เหลือแค่เพียงแก่นเมื่อไปถึงกลับพบกับสิ่งอัศจรรย์ว่าแก่นมะขามที่เคยเป็นแท่นวางพระอบพระอังคารธาตุบัดนี้กลับฟื้นชีวิตขึ้นมาผลิดอกออกผลแต่กิ่งก้านสาขาภายในเวลาไม่กี่วันอย่างน่าเหลือเชื่อ เหล่าเสนาอำมาตย์และพระเถระผู้ร่วมเดินทางจึงให้ความเห็นร่วมกันว่า คงเป็นเพราะเทพยดาที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้หรือเป็นเพราะพุทธานุภาพแห่งพระอังคารธาตุดลบันดาลให้ต้นมะขามที่เคยตายต้นแล้วได้พลิกฟื้นกลับขึ้นมาเพื่อส่งสัญญาณให้แก่พระองค์ว่าพระอังคารธาตุนี้จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในถิ่นนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและภายภาคหน้าเมื่อเป็นเช่นนี้จึงตกลงใจที่จะให้พระอังคารธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ประดิษฐานณแก่นมะขามหรือต้นมะขามนี้ดังเดิมเหมือนอย่างที่เดินทางผ่านมา โดยการก่อสร้างองค์พระเจดีย์ครอบต้นมะขามต้นนี้เอาไว้พร้อมด้วยทรัพย์สินสมบัติเงินทองถวายเป็นพุทธบูชาแล้วปิดผนึกองค์พระเจดีย์อย่างแน่นหนาถาวรทั้งยังดำริให้โยกย้ายผู้คนมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่บริเวณนี้เพื่อทำนุบำรุงพระธาตุสืบไป และได้สร้างวัดให้แก่พระเถระเก้ารูปซึ่งต่อมาก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดซึ่งเวลาต่อมาชาวเมืองก็ได้นำอัฐิธาตุของพระอรหันต์ทั้งเก้ามาบรรจุไว้ในองค์พระธาตุองค์เล็กใกล้กับพระมหาธาตุองค์ใหญ่ จนกลายมาเป็นตำนานกล่าวขานจวบจนปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราวของพระธาตุขามแก่นแห่งเมืองขอนแก่น